แยกเท้าเท่ากับสะโพกหันปลายเท้าไปทางหัวเสื่อหายใจเข้า หายใจออกถอยเท้าขวาไปข้างหลังไกลๆฮึบ ถอยไปไกลๆแบบนี้มองเห็นไหม ถอยไปไกลๆหันสะโพกไปข้างหน้าเหมือนเดิมสะโพกไม่บิดตามนะคะแล้วเบี่ยงปลายเท้าหลัง เปิดปลายเท้าหลังเอียงออก45องศาเฉียงออกไป เฉียงออกไป45องศาสะโพกไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะ สะโพกไปข้างหน้าเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ งอเข่าหน้าค่ะงอเข่าซ้าย กดสะโพกลงกดลงไปตรงๆงอเข่าซ้าย งอลงตัวตั้งตรงเหมือนเดิมสะโพกอยู่ที่เดิมมือเราจับเอวอยู่เราจะรู้นะคะสะโพกเราไม่บิดกลับมาอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิม งอลงไปให้มากที่สุดขมิบก้นเกร็งต้นขาไว้ ให้หัวเข่าไม่เกินปลายเท้า ถ้าใครรู้สึกว่าหัวเข่าเกินปลายเท้าให้ขยับเท้าออกไปข้างหน้าอีก แล้วกดสะโพกกดก้นลงไปอีก แบบนี้นะ พอมั่นคงแล้วยกแขนขึ้นแนบหูค่ะ ยกมือขึ้นเหนือศีรษะ จะเงยหน้ามองมือหรือไม่มองก็ได้นะคะหรือมองไปข้างหน้าก็ได้นะตามร่างกายตัวเองถ้าเงยหน้าแล้วเสียสมดุลก็ไม่ต้องเงยล็อกท้องไว้ยืดตัวยาวๆอันนี้คือ Warrior One นะคะค้าง5ลมหายใจ3 4 5ยืดตัวขึ้นเอามือมาเท้าเอวเหมือนเดิม ทิ้งน้ำหนักไปที่เท้าซ้ายดึงเท้าขวากลับมาฮึบ กลับมายืนที่หัวเสื่อเหมือนเดิม อีกข้างหนึ่งนะคะเปลี่ยนข้าง ถอยเท้าเปลี่ยนเป็นถอยเท้าซ้ายไปด้านหลัง ถอยเท้าซ้ายไปด้านหลังปุ๊บเบี่ยงเท้าซ้าย45องศา เปลี่ยนข้างแล้วนะ เสร็จแล้วงอเข่าขวา ขาหลังตึงนะคะขาซ้ายตึงกดส้นเท้าแน่นๆถ่ายน้ำหนักเต็มฝ่าเท้างอเข่าขวาหันสะโพกตรงไปข้างหน้า มั่นคงแล้วยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ ฝ่ามือประกบกันถ้าประกบไม่ถึงไม่ต้องประกบนะคะไม่เป็นไร ยืดอก ล็อกท้องยืดสีข้างลำตัว5ลมหายใจหายใจเข้าลึกออกยาว3 4 5ถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าขวานะคะแล้วดึงเท้าซ้ายกลับมายืนเท้าเอวเหมือนเดิม